บทที่สอง คุณเฟน ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตู รัก น้าเตรียมอาหารไว้แล้ว เสร็จแล้วลงมาทานด้วยกันนะคะ ค่ะ น้าเฟน รักขอแต่งตัวอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เสียงลูกบิดประตูดังขึ้น พร้อมกับร่างเล็กๆของรักฟ้า เรียกความสนใจของคุณเฟน ให้หันไปมองยังต้นเสียง รักฟ้าในชุดเสื้อยืดสีขาว กางเกงขาสั้นปรากฏต่อสายตาของคนเป็นน้า หืม ขาวเนียน เธอทำเอาคุณฟีนถึงกับกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ ไปค่ะ น้าฟีน รักฟ้าพูดพร้อมกับรอยยิ้มเปื้อนใบหน้า พอเธอได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก็รู้สึกสดชื่นขึ้น จากตอนแรกลิบลับ ฟีนเดินนำรักฟ้าไปยังห้องรับประทานอาหารบนโต๊ะ เต็มไปด้วยอาหารสามสี่อย่างส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ ทำเอารักฟ้าที่เดินตามมาถึงกับท้องร้องเลยทีเดียว ให้ผู้ใหญ่มานั่งรอเสียมารยาท เฟรนที่นั่งอยู่ก่อนแล้วบ่นขึ้นมา จะใช่บ่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ เพราะดูท่าจะจงใจพูดเสียงดังให้คนมาใหม่ได้ยิน เป็นผู้ใหญ่ทำมาบ่น ที่กำนันเดินมาตามเขายังไม่พูดเลย รักฟ้าบ่นออกมาไม่ได้ดังนัก แต่สิ่งที่เธอพูดก็ทำให้ฟีนที่เดินตามมาอดอมยิ้มขำไม่ได้ เธอพูดว่าอะไรนะ เปล่านี่คะ ขอโทษด้วยค่ะนะเฟน รักฟ้าปฏิเสธคุณเฟน แล้วรีบเปลี่ยนเป็นคำขอโทษอีกฝ่ายแทน มามาทานข้าวเถอะ เฟน แกก็เลิกแกล้งหลานได้แล้ว คุณฟีนได้แต่ยิ้มแล้วส่ายหัวไปมากับการกระทำของทั้งสอง รักฟ้านั่งเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามกับคุณน้าทั้งสอง เมื่อเริ่มรับประทานอาหารได้สักพัก คุณฟีนก็เริ่มถามนู่นถามนี่ ทั้งชอบไม่ชอบอะไร เวลาว่างๆชอบทำอะไร เพื่อให้อีกคนผ่อนคลาย มีแต่ก็เพียงเฟนที่นั่งหน้านิ่วคิ้วขมวดทานอาหารเงียบๆไม่พูดไม่จา หลังจากที่ทั้งสามทานอาหารกันเสร็จ รักฟ้าก็อาสาเก็บจานไปล้างเอง คุณฟีนก็พยักหน้าไม่ได้ว่าอะไร งั้นน้าขึ้นไปเคลียร์งานก่อนนะ รักก็อย่านอนดึกนะคะ รับทราบค่ะน้าฟีน รักฟ้าพยักหน้า รักฟ้ายิ้ม รับแทนคำตอบให้คุณฟีน แล้วจึงเดินถือจานเข้าไปวางยังห้องครัว เสียงจานแตก รักฟ้าที่กำลังล้างจานทำความสะอาดอยู่ ได้เผลอไปโดนจานที่วางหล่นลงมาแตก เธอตกใจรีบก้มลงเก็บเศษแก้วทันที โดยไม่ทันที่ได้ระวัง จึงทำให้โดนบาดเข้าจนได้ โอ๊ย คุณเฟนเมื่อได้ยินเสียงดังจึงเดินตามเข้ามาดูภาพที่ปรากฏตรงหน้ากลับเป็นลักฟ้าที่กำลังเก็บจานที่แตก แต่ดันโดนบาดเข้าจริงจัง นี่ลุกมาทำแผลค่อยเก็บมานี่ คุณเฟนเดินอ้อมไปจูงมือลักฟ้าออกมายังห้องรับแขก ปล่อยให้เธอนั่งรออยู่สักพักก็มาพร้อมกับกล่องปฐมพยาบาล ไหน ยื่นมือมานี่ ลักฟ้ายื่นมือไปให้อีกคนอย่างว่าง่าย คุณเฟนค่อยๆบรรจงทำความสะอาดบาดแผลของเจ้าหล่อน แสบเหรอ คุณเฟนเงยหน้าขึ้นมามองลักฟ้าเล็กน้อย เธอเม้มปากเข้าหากัน พยักหน้ารับแทนการตอบคำพูด ทนหน่อย เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว คือว่ารักขอโทษนะคะที่ทำจานแตก และแถมยังต้องมาลำบากนะเฟนอีก ลักฟ้าสีหน้าสลดลงทันที เธอเพียงแค่อยากจะทำตัวให้มีประโยชน์กับทั้งสอง แต่เธอดันเป็นคนไร้ประโยชน์เสียแล้ว สร้างแต่ปัญหา ช่างเถอะจานแตกก็หาซื้อใหม่ได้ ที่บ้านจานออกจะเยอะแยะ คุณเฟนเงยหน้าขึ้นสบตากับลักฟ้าอีกครั้ง เธอมองเข้าไปในดวงตาของอีกฝ่าย มันกลับดูสั่นไหวไปหมด ฮ่า ฟังนะลักฟ้า เธอมาอยู่ที่นี่อยู่ในความดูแลของฉันกับฟีน พวกฉันเต็มใจที่จะดูแล อย่าคิดว่าตัวเองเป็นส่วนเกินหรือภาระ เข้าใจไหม คำพูดของคุณเฟน รวมถึงสายตาที่สื่อออกมา ทำให้ลักฟ้าได้รับรู้ เธอรู้สึกได้ถึงว่าอีกคนกำลังพูดความจริงอยู่ อ้าว เฮ้ย ร้องไมอ่ะ ฉันพูดอะไรผิดเหรอ คุณเฟนเลิ่กลั่กตกใจกับคนตรงหน้า อ้าว ฉันทำอะไรผิดปะวะ ลักฟ้าไม่ตอบ ได้แต่เพียงส่ายหน้าไปมาพร้อมกับน้ำตาที่คอ ปะ ไปนอนเถอะ ดึกแล้วเป็นเด็กเป็นเล็กอย่านอนดึก ที่เหลือฉันจัดการเอง ว่าจบคุณเฟนก็ลุกขึ้นแล้วเดินเข้าไปภายในครัวอีกครั้ง แต่ ไม่มีแต่ไปนอน อย่าดื้อได้ไหม ฉันไม่ชอบเด็กดื้อ ขอบคุณนะคะน้าเฟน
จบกันไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งตอน ใครที่อยากจะอ่านตัวเต็ม ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในตัวนิยายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ